Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนคงเล่นเกม League of Legends กันอยู่ใช่ไหมนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาอ่าน patch note ตัวของ League of Legends patch 13.07 กันดีกว่านะครับ ซึ่งใน patch นี้นะครับผมจะยังไม่มานะครับ และก็ไม่ได้เป็นการที่จะมีการอัปเดตทันทีนะครับ นี่เป็นแค่ตัวของข้อมูลส่วนแรกเท่านั้น ดังนั้นนะครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งตอนที่ patch note ตัวจริงมานั่นเองนะครับ และก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ เพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ
เมื่อคุณเล่นเกม League of Legends และคุณต้องการ skin แบบของมันต้องมี ต้องการเติมเงินแบบถูกดีและรวดเร็ว วันนี้ขอแนะนำ Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจ แอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม 100,000 คนขึ้นไป หรือว่าเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ www.richmanshop.com ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป อัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก และ IG Richman Shop นะครับ เพียงให้เข้าเว็บเลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ID ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเลือกชำระเงินได้เลย สแกนจ่ายเงิน เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติมทั้งเติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%เติมได้วันนี้ที่ Richman Shop ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ
เอาละครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาอ่านกันดีกว่านะครับว่าในตัวของ League of Legends Patch 13.07 นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างในช่วงแรกนะครับเราดูที่แชมเปี้ยนที่มีการ buff กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมแชมเปี้ยนตัวแรกที่มีการ buff นะครับนั่นก็คือตัวของอาเซียครับอาเซียนะครับผมตัวของเกราะนะครับจาก 19 เพิ่มขึ้นเป็น 22 ครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตีการเติบโตจากปกติ 5%เพิ่มขึ้นเป็น 6%ครับแล้วก็สกิลในการ recommend หรือว่าการอัปเกรดนะครับผมจากปกติจะเป็นสกิล Q เนี่ยก็จะถูกกลายไปเป็นสกิล W แทนแล้วก็สกิล Passive นะครับผมระยะเวลาจาก 30 วินาทีเพิ่มขึ้นไปเป็น 45 วินาทีในการคงอยู่ของป้อมครับ แล้วก็ระยะทางในการร่ายนะครับจาก 500 เพิ่มขึ้นเป็น 700 สามารถทำการเสกป้อมได้ไกลมากยิ่งขึ้นครับ สกิล Q นะครับผม mana นะครับมีการเพิ่มมากขึ้นครับจากปกติ 65-85 กลายเป็น 70-110 ครับ ระยะในการโจมตีนะครับผมลดลงนะครับผมจาก 370 เหลือแค่ 325 เท่านั้นครับ ต่อไปคือสกิล W นะครับ สกิล W นะครับผม mana ใช้น้อยลงนะครับจากปกติ 40 หน่วย กลายไปเป็น 40-20 หน่วยในเลเวลท้ายๆ แล้วก็สกิล W นะครับผม damage ในแต่ละ rank นะครับจากปกติ 50-90 นะครับตอนนี้กลายไปเป็น 50-118 ครับแล้วก็สกิล W นะครับผม damage ทั้งหมดนะครับจากปกติ 50-200 กลายไปเป็น 50-210 นั่นเองครับโดยรวมนะครับผมตัวของอาเซียนั้นก็จะถึกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตีไวมากยิ่งขึ้นเล็กน้อยนะครับรวมถึงสกิล W เองเนี่ยก็มี damage ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย แต่ว่า Q เนี่ยระยะก็จะลดลงแถม mana ก็ใช้มากขึ้นด้วยนะครับคาตาริน่าคาตาริน่านะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของตัว Passive ครับโดย Passive นะครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลงตามนี้ครับนั่นก็คือมีดนะครับตัวของ AP ratio นะครับผมจะมีการเพิ่ม 5%ทุกเลเวลนะครับผมสูงสุดที่ 100%แล้วก็สกิล Ultimate นะครับผม Death Lotus นะฮะตัวของโบนัส AD ratio มีการเปลี่ยนแปลงครับ จากปกติ 18%โบนัส AD บวกด้วย 30%โบนัส AD ต่อ 100%โบนัส Attack Speed นะครับ กลายไปเป็น 16%โบนัส AD บวกด้วย 50%โบนัส AD ต่อ 100%โบนัส Attack Speed นั่นเองครับ งานนี้นะครับบอกเลยว่าคาตาริน่าสายตัวของ AD เนี่ย ก็น่าจะเก่งมากๆกว่าเดิมอีกนะครับผมดังนั้นคาตา AD เป็นไปได้แน่นอนครับคาริสตาคาริสตานะครับผมมีการอัปเกรดในส่วนของตัว damage เพิ่มมากขึ้นนะครับ Attack Damage นะครับผมในการเจริญเติบโตจากปกติ 3.5 เพิ่มขึ้นเป็น 3.75 ทำให้ damage เพิ่มมากยิ่งขึ้นในทุกเลเวลนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรานะครับผมสกิลแล้วก็สกิล Oathsworn Bond Harmony นะครับผมหรือเอาง่ายๆนั่นก็คือการที่เราปักหอกลงไปใส่เพื่อนร่วมทีมแล้วเพื่อนจะต้องอยู่กับที่นะครับจากปกติเนี่ยจะต้องอยู่หลายวินาทีตอนนี้เหลือเพียงแค่ 4 วินาทีเท่านั้นนะครับไม่งั้นเพื่อนอาจจะตายตอนที่เพื่อนนั้นกำลังทำสัญญากับเราอยู่ก็เป็นไปได้นะ Graves นะครับผม Critical นะครับผมโบนัสมีการเพิ่มขึ้นจาก 20%เพิ่มขึ้นเป็น 30%ครับแล้วก็สกิล Ultimate นะครับผม cooldown ลดลงครับจากปกติ 120ถึง60 วินาที กลายเป็น 100ถึง60 วินาทีครับอาริสตาอาริสตามีการเพิ่ม 2 ส่วนครับคือเกราะกับเลือดนะครับตัวของเกราะนะครับจาก 44 เพิ่มขึ้นเป็น 47 ครับแล้วก็เลือดพื้นฐานนะครับจาก 670 เพิ่มขึ้นกลายไปเป็น 685 ครับแล้วตัวละครสุดท้ายที่มีการ buff นะครับใน patch นี้นั่นคือตัวของยาสุโอะครับยาสุโอะนะครับผมมีการอัปเกรดในส่วนของสกิล passive นะครับโดยโล่เนี่ยจะได้เพิ่มมากขึ้นจากปกติ 100 ถึง 475 กลายไปเป็น 100 ถึง 575 นะครับแล้วก็สกิล E นะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงครับนั่นก็คือตัวของสกิล E damage ที่มีการเพิ่มเติมนะครับผมปกติแล้วเนี่ยจะเป็นการบวก 25% damage ต่อ stack สูงสุด 2 stack นะครับกลายไปเป็นบวก 15 ถึง 25% damage ต่อ stack โดย scaling จะขึ้นอยู่กับเลเวลของแชมเปี้ยนโดยจะเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง 4 stack เลยทีเดียวครับมาดูแชมเปี้ยนในฝั่งของการโดน nerf กันบ้างครับผมแชมเปี้ยนตัวแรกที่โดน nerf นะครับนั่นก็คือตัวของแรมมัสครับตอนนี้แรมมัสค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะครับผมใน patch ปัจจุบันดังนั้นก็โดน nerf ไปตามระเบียบครับแรมมัสนะครับผมสกิล W นะครับตัวของโบนัสเกราะนะครับมีการลดลงตามนี้ครับปกติจะเป็น 40 55 70 85 100 กลายไปเป็น 40 50 60 70 และ 80 ครับก็สมควรแล้วครับผมตอนนี้แรมมัสค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยนะครับผมต่อไปนะครับนั่นก็คือเวก้าครับเวก้านะครับผมจะถูกปรับไปเป็นในส่วนของท้ายเกมมากยิ่งขึ้นนะครับตัวของสกิล Q ครับ AP ratio จาก 60% กลายไปเป็น 45 50 55 60 และ 65%ตัวของ W ครับผม AP ratio จาก 100%กลายไปเป็น 70 80 90 100 และ 110%และในตัวของสกิล Ultimate AP ratio ครับจาก 75%กลายไปเป็น 65 70 และ 75%ครับก็โดยรวมนะครับผมก็ทำให้ตัวเวก้านั้นเข้าสู่ช่วงท้ายเกมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับต่อไปคือโอลาฟนะครับโอลาฟมีการปรับตามนี้ครับโอลาฟตัวของ Passive Attack Speed นะครับผมว่าความเร็วในการโจมตีมีการเปลี่ยนแปลงลดลง 10%ในช่วงเลเวลแรกนะครับ แล้วก็ตัวของสกิล Q damage ลดลง 5 หน่วยทุกเลเวลครับ ต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวของเซนจูนี่ครับเซนจูนี่นะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงตามนี้นั่นก็คือตัวของสกิล passive นะครับผมที่ทำ damage ใส่ monster ขนาดใหญ่มี damage ลดลง 50 หน่วยครับ แล้วก็ cooldown ของสกิล Q เพิ่มขึ้น 1 วินาที แล้วก็สกิล ultimate นะครับผมมีการเพิ่มขึ้น 10 วินาทีทุกเลเวลครับ ต่อไปคือส่วนของ Y นะครับ Y ยังไม่มีการใส่มา อันนี้ก็ไม่เข้าใจว่าตัวผู้พัฒนานั้นไม่ใส่มาลืมหรือว่ายังไง หรือว่ายังไม่มีการ ตัดสินใจที่แน่นอนนะครับผมต่อไปเลยแล้วกันนั่นคือตัวของวูคงครับ base พื้นฐาน damage AD นะครับผมลดลงจาก 68 เหลือ 66 ครับแล้วก็สกิล W ครับผม cooldown เพิ่มมากขึ้นในเลเวลท้ายอีก 2 วินาทีครับแล้วก็สกิล E นะครับผมโบนัสความเร็วในการโจมตีลดลง 5%ในทุกเลเวลเลยครับก็สมควรแล้วครับผมตอนนี้รู้สึกว่าตัวของวูคงนั้นตีเร็วแล้วก็ใช้สกิลได้ค่อนข้างเร็วมากจนเกินไปนั่นเอง ต่อไปครับนั่นก็คือลีซินครับลีซินนะครับผมโดนลดตัวของ base AD หรือว่าพลังโจมตีพื้นฐานนะครับลงจาก 68 เหลือ 66 ครับแล้วก็ตัวของเกราะพื้นฐานนะครับจาก 36 ลดเหลือ 34 ครับต่อไปคือตัวของเซริครับเซรินะครับมีการลดในส่วนของอัตราการเจริญของเลือดนะครับผมจาก 115 ลดเหลือ 110 ครับทำให้ค่อนข้างที่จะถึกน้อยลงในช่วงกลางเกมและท้ายเกมนะครับแล้วก็ตัว Passive นะครับผมตัว shield ที่จะมีการขโมยเกราะได้นะครับจากปกติ 60%ลดเหลือแค่ 50%เท่านั้นครับแล้วก็ตัว skill ultimate นะครับผมตัวของ AP ratio จาก 100%ลดเหลือแค่ 85%เท่านั้นครับต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวของแอนนี่ครับตัวของแอนนี่นะครับผม cooldown มีการเพิ่มขึ้นครับจากปกติ 12-8 วินาทีกลายไปเป็น 12-10 วินาทีครับแล้วก็สกิล E นะครับผมเกราะพื้นฐานจาก 60 ถึง 220 กลายเป็น 60 ถึง 200 ครับแล้วก็ตัวละครสุดท้ายที่มีการ nerf นะครับนั่นก็คือตัวของ Trace ครับ Trace นะครับมีการเปลี่ยน cooldown ตัวของสกิล Q ที่ได้รับกลับคืนมานะครับจากปกติเนี่ยจะทำการลด 3 วินาทีตอนนี้ถ้าเกิดว่าโดนศัตรูเนี่ยก็จะลดเหลือเพียงแค่ 2 วินาทีเท่านั้นเองนะครับต่อไปนะครับแชมเปี้ยนที่มีการ adjustment หรือว่าการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับนั่นคือตัวของคาซิกนั่นเองครับคาซิกนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของ passive นะครับนั่นก็คือ passive isolate นะครับผมระยะจาก 425 ลดเหลือ 375 ครับแล้วก็ตัวของ skill W นะครับผมเวลาที่เรา evo แล้ว slow เนี่ยจากปกติ 60%จะลดเหลือแค่ 40%ครับแล้วก็สกิล W ตัวของการ evo โดนตัว isolate นะครับจากปกติลด 90%ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 75%ครับแล้วก็สกิล ultimate นะครับระยะเวลาในการอยู่จากปกติ 10 วินาทีหายตัวเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเป็น 12 วินาทีนั่นเองครับต่อไปนะครับนั่นคือตัวของไอเทมและระบบที่มีการ buff นะครับตัวแรกนะครับนั่นคือตัวของ Abyssal Mark ครับมีการเพิ่มเลือดพื้นฐาน 500 เพิ่มขึ้นเป็น 550 ครับต่อไปคือ Death Dance นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นตามนี้ครับ Attack Damage ครับหรือว่าพลังโจมตีนะครับผมจาก 65 ลดเหลือ 55 ครับแล้วก็เพิ่มอัตราส่วนการลดการใช้สกิลนะครับผมจาก 0 หน่วยกลายเป็น 15 หน่วยนะครับแล้วก็ตัวของเกราะนะครับผมจาก 50 ลดเหลือ 45 ครับต่อไปครับคือสถานะ Grievous Wound นะครับผมหรือว่าสถานะการตัดเลือดนั้นก็จะมีตามนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นไอเทมอย่างตัวของ Orion of Morellonomicon Chemtech Purifier Executioner Calling Mortal Reminder หรือว่าตัวของ Chempunk Chainsaw นะครับตอนนี้จะมีผลทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะตัดเลือดแล้วนะครับถึงแม้ว่าเราจะทำการโจมตีใส่ศัตรูที่ติดโล่ขาวนั่นเองนะครับแล้วก็ศัตรูนะครับผมที่ติดสถานะ invulnerable นะครับหรือว่าออกจากเกมไปอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะไม่ติดสถานะนี้แล้วนะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมระบบไอเทมที่มีการ nerf นะครับนั่นก็คือตัวของ Crystallized of Eon นะครับโดยราคานะครับผมจาก 1,100 นะครับเพิ่มขึ้นเป็น 1,300 ครับเลือดที่ได้รับนะครับจากปกติ 225 นะครับผมเพิ่มขึ้นเป็น 300 ครับและในส่วนของไอเทมอย่าง Rod of Ages แล้วก็ตัวของ Abyssal Mark นะครับผมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผมยังคงเหมือนเดิมทุกประการครับและนี่นะครับผมก็คือการเปลี่ยนแปลงชุดแรกนะครับสำหรับตัวของ League of Legends Patch ตัวของ 13.07 นะครับซึ่งแน่นอนว่า patch นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนในวันจริงนะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่าในตัวของ patch 13.07 นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น guideline แล้วกันเนาะ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends และที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าไม่คิดถึงเกม League of Legends คิดถึง Jinzwaru
เพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือถ้าเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูเพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า